สวัสดีครับพี่ๆครับ เดี๋ยวผมรีวิวแบบสั้นๆแล้วกันนะครับ นี่เป็นโรบิ้นBR 20นะครับ ที่เมื่อวานที่เรา ลง teaser ไปเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็ มี น้องคนหนึ่งใจกล้านะครับ ปิดนะครับ <laughs> นะฮะออกมาไม่ผิดหวังเลยนะฮะ ดูสติกเกอร์หางก่อนนะผมจะไล่ดีทีละจุดนะเห็นไหมครับ นี่ สติกเกอร์หางสวยกิ๊บเลยนะครับ เห็นไหมครับ BR 20 AU คันเร่งเป็นสไตล์โรบิน04นะครับนี่นวมเปลี่ยนให้ใหม่นิ่มเลยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นลานีเบา แล้วก็ที่สำคัญเป็นโช้คออโต้นะครับลานเบาด้วยนะลานเบาด้วยนะโช้คออโต้ก็คืองัดมันขึ้นอย่างนี้แหละ เราไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันเราก็ดึงอย่างเดียว เห็นไหมครับ พอมันติดปุ๊บเนี่ยเราก็ โช้คมันจะกลับมาให้เห็นไหม สวยไหมครับ ผมว่าสมการรอคอยนะ สมกับการเสี่ยงของน้องเขานะ <laughs> วัดใจดูครับเมื่อวานนี้วัดใจดูว่าใครจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยน้องคนหนึ่งก็ F ไปนะครับ ก็ดีใจด้วยยินดีด้วยดีกว่าใจว่ายินดีด้วยจริงมันสวยแหละตัวเนี้ย ครับ แต่ว่าเราถ่ายแบบยึกๆยือๆให้เห็นนะครับ อ่ะเราก็เลยตั้งใจทำให้ออกมาดีนะครับ ภายในคือเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ลูกปืนซีลใหม่หมดทั้งหมดนะครับ นั่นคือไปใช้อย่างเดียวเลยยาวๆเลยนะครับ ประกัน100 วัน นะครับ แล้วก็ของแถมครบนะครับ ไม่มีเพียงชุดเครื่องมือนะครับ ไม่มีให้นะครับ เพราะว่าหมดนะครับ เรียบร้อยนะครับ EC 020G นะครับโรบิน น้ำหนัก 3.8 กิโลกรัมนะครับลานเบา ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ไซส์เล็กนะ ดูฝ่ามือผมนะนี่ฮะ นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ